เราก็จะแกะคิ้วอันนี้ออกทั้งหมดนะครับ จะมาแปลงร่างนะครับจากออฟโรดแบบนี้นะฮะเสียตังค่าด่านเยอะมากนะครับ จะเปลี่ยนเป็นแบบแนวทางของมีข่าวอันนี้เพราะว่าเราจะเปลี่ยนออฟเซ็ตล้อนะครับ จากที่ใส่ออฟลบสิบแปดมานะครับนี่ก็จะยื่นแบบนี้นะครับ เพราะว่าเสียตังค่าด่านเยอะมากนะครับ เบื่อแล้วนะครับ เลยอยากจะ มาดูเป็นแนวทางที่ล้อมันไม่ไม่ยื่นมากนะครับ แล้วก็ใช้ได้จริงจะไม่จับนะครับ ให้ผมแนะนำว่า ทำยังไงก็ได้ให้ขับได้ สบายๆไม่เหนื่อย แล้วก็ใช้ชีวิตจริงได้นะครับเดี๋ยวรอชมเลยครับว่าเราจะทำอะไรกันบ้างนะคันนี้นะครับ ยกมาครับสองนิ้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาออกครับ เปลี่ยนชุดโช้คใหม่ทั้งหมดนะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าด้านหน้าฝาก็ใช้ชุดโช้คมาแล้ว ใส่ชุดโช้คมาแล้วนะครับ นะครับ เปลี่ยนปีกนกอะไรต่างๆ ยกแบบสเต็ปยกสองแบบจัดเต็มครับ ลูกค้าบอกจัดเต็มมาแล้วนะครับ บอกโดนยัดเยียดมาด้วยครับ สเปคนี้ เดี๋ยวรอชมครับอ่ากับ Ranger นี่ครับ Wildtrak ตัว Limited ด้วยนะคันนี้ นี่ครับโช้คหลังก็เป็นตัวท็อปสุดครับ ปรับได้ขาละยี่สิบสี่เบอร์ครับ มีสามท่อนะครับ ท่อสีดำอยู่ข้างหลังนี่นะครับ ปรับได้ยี่สิบสี่เบอร์ นี่นะครับ นี่ท่อดำอยู่ตรงนี้นี่ท่อดำปรับได้ยี่สิบสี่เบอร์ครับ ปรับไม่ดีนี่งงลงทะเลเลยนะครับสำหรับปลายพาร์ทตัวนี้ แต่ feeling ดีแน่นอน นี่ครับปรับล้ออะไรให้เรียบร้อยครับ จะลงให้ดูครับทรงหล่อแน่นอน เราก็ย้ำล้อให้ครบนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับกับ Ford Ranger Wildtrak ตัวนี้ครับ สี่คูณสี่ ตัว Limited Edition เลยครับสำหรับคันนี้สีน้ำเงินครับ จากเมื่อเช้าครับที่เป็นล้อออฟลบสิบแปดครับ ตอนนี้ใส่มาเป็นบวกสิบห้านะครับ นี่ก็จะล้นนิดเดียวนะครับ แทบจะไม่ล้นเลยดีกว่าครับ นิดเดียวครับ ก็คือคันนี้นะครับ ปัญหาโจทย์ของลูกค้าคือไปต่อทะเบียนยากนะครับจ่าจับนะครับ ทะเลาะกับตำรวจตลอดเวลานะครับ เบื่อมากเลยนะครับ แล้วก็ขับเข้าซอยนะครับ ติดปัญหานะครับไปเหยียบตีนวินนะฮะปัญหาเยอะครับสำหรับล้อล้นๆนะฮะก็แนะนำครับคันนี้โจทย์ต้องการล้อที่มันไม่หุบนะครับ แล้วก็ไม่ยื่นจนเกินไปนะครับ ก็เลยแนะนำเป็นล้อแบรนด์เวสนี่ วี เอฟ ศูนย์สี่ นะครับ สีดำด้านนะครับ แล้วก็รัดคู่กับยางโตโย อาร์ ที นะครับ สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะครับ นี่ fitment ประมาณนี้เลยครับยางรอครับ นี่ฮะ แล้วก็ชุดโช้คนะครับ ข้างหน้าเนี่ย ลูกค้าใส่เป็นหน้า โอ อี เอ็ม นะครับปลายพาร์ทเนี่ยโช้คใส่ครับเรียบร้อยครับ อ่ายังรอครับ ปรับง่ายครับ นี่ปรับง่ายครับพักแข้งอยู่นี่ อ่า rebound อยู่นี่ครับ นี่ครับ ด้านหลังเป็น บายพาสนะครับ นี่ครับ ปรับให้เรียบร้อยแล้วครับ สูตรทางร้านปรับให้เซตให้เสร็จครบแล้วเรียบร้อยนะครับ ลองให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปปรับเองนะครับ ปรับเองแล้วลงทะเลนะครับ บอกเลยครับ ตัวนี้ เปลี่ยนแนวกันบ้างนะครับ มาแนวนี้บอกเลยว่ามาแน่นอนครับสำหรับล้อแนวหล่อนะครับ ยางลุยแบบนี้นะฮะ โอ้โห ยางหล่อครับ ไปครับ เนี่ยทรงนี้ มาครับมาครับ เนี่ย ทรงแบบเรียบหรู หล่อดูดีนะครับ เดี๋ยวมีเบรกมาเติมครับล้อหน้าครับสั่งไปเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับชุดเบรกนะครับเป็นคาเยนนะครับ สิบแปด แซด ครับจานสามแปดศูนย์ครับลูกค้า สั่งไปเรียบร้อยครับนะ ทรงหล่อพอไหมหล่อพอไหม โคตรหล่อครับทรงนี้บอกเลยว่ามาแน่นอนครับผม พามาลอง feeling ของบายพาสบ้างสวัสดแรกเหรอมันเหมือนไม่ใช่รถกระบะว่ะมันนวลเว้ยมันนวลเว้ยมันนุ่มอ่ะปกติท้ายมันจะแบบแข็งๆอะเนาะเรนเจอร์อะเด้งๆหน่อย นี่มันนุ่มเลยดิเนี่ย นี่คือ top สุดเลยนะเนี่ยหน้าก็ top สุดหลังก็ top สุด ป้าบอกขอ top top อ่ะโดดไปหนึ่งเนิน เป็นไงโอ้โหเฮ้ยนึกว่า Raptor นุ่มมาก ก็คือก็เป็น feel ของคือ Tune Series เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันปรับทั้งขายุบแล้วก็ขายืดใช่ไหมการ rebound การคืนตัวเนี่ยต่างๆมันก็ smooth กว่านะครับเพราะว่าขายืดเนี่ยถูกคุมด้วย rebound ใช่ไหมขายุบเนี่ยส่วนมากโช้คที่เราเปลี่ยนเนี่ยก็จะเป็น bump อยู่แล้วใช่ไหมตัวนี้เพิ่มตัวขายืดมาอีกเนี่ย โอ้โห ก็เปลี่ยนทั้งรูปลักษณ์นะครับล้อเป็นล้อเบานะฮะช่วงล่างก็เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นจากที่เคยยกสองนิ้วกว่าสามนิ้วมาเป็น standard เลยนะครับทรงนี้ลูกค้าบอกชอบมากอยากได้ทรงนี้อ่ะโอเคถูกใจก็ happy ใช่ไหม เรื่อง feeling เนี่ยบายพาสด้านหลังเนี่ยเรื่องเรื่องการปรับระดับเนี้ยก็บอกเอาตรงเลยมันปรับยากนิดนึงครับสำหรับคนที่จะเล่นบายพาสเนี่ยไม่อยากให้ไปปรับเองนะฮะคือแนะนำว่าให้เราปรับแล้วก็จบไปเลยเพราะว่ามันมันเซตทีเดียวแล้วใช้ยาวครับตัวนี้ไม่ต้องไม่ต้องไปเล่นนะครับเพราะไปเราไปหมุนเล่นเนี่ยบางที feeling มันเพี้ยนครับ คือมันจะไปลงทะเลเลยอ่ะมันงงไปหมดอ่ะเพราะเบอร์เบอร์ทั้งหมดอ่ะมันขาละยี่สิบสี่แล้วมีสามขาอ่ะโอ้โหงงปะล่ะต้องจดไว้อ่ะบางคนอ่ะแต่อันนี้คือผมเป็นสูตรทางร้านนะก็จะเซตให้แบบ คือเนียนๆอ่ะนุ่มๆแบบเนี่ยรอยต่อคอนกรีตเนี้ยกระบะก็กลายเป็นเหมือนรถเก๋งสปริงคอยสปริงอ่ะจากที่เป็นแหนบก็นุ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ขับ ที หก นะครับ Ranger ที หก ตัวเก่านะครับหรือ Bi-Turbo ตัวใหม่แบบนี้นะฮะตัว Limited ตัวนี้ก็ไม่ใช่ Bi-Turbo นะเครื่องมันเป็นโบเดียวแต่อ่ามันเป็นตัว Limited เนาะช่วงล่างเป็นเหมือน Bi-Turbo เลยนะครับฝากไว้อีกหนึ่งผลงานนะครับสำหรับ Ranger Wildtrak แต่เป็นตัว Limited นะครับสีน้ำเงินคันนี้นะฮะก็แปลงร่างจากล้อที่ลบติดลบ สิบแปดล้อหุบเลยล้อยื่นๆนะครับกลายมาเป็นล้อที่แบบ fitment สวยๆแบบนี้นะฮะแล้วก็เป็นล้อเบาด้วยนะครับคู่กับยาง อาร์ ที แบบนี้นะฮะดอกโหดๆแต่ใช้งานได้จริงวิ่งเร็วได้นะฮะก็รอเลยครับล้อพร้อมยางนะครับ เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อย ชุดโช้คนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็กันโคลงหน้า สามพัน สามพันแปดร้อย ย้ายแหนบหลังอะไรพวกนี้ก็รวมๆคร่าวๆคันนี้ก็จบไป ลูกค้าเอาเบรกหน้าด้วยนะครับก็จ่ายเงินไว้เลย สองแสน กว่าบาทนะครับสำหรับคันนี้ฮะ ก็บอกเลยว่าถูกใจลูกค้าบอกถูกใจร้านนี้มากนะครับจัดไปครับ เห็นมีข่าวแล้วโดน
<laughs> เดี๋ยวต้องโดนตาม
เลยโดน ต้องทำตามนะบอกว่า อยากได้ล้อที่มันไม่หนักอันนี้ออกตัวเบาด้วยนะเพราะล้อเป็นล้อเบานะครับเช่นเคยครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ